หนึ่งดอกครับพุ่นนะ สูงเกือบเครื่องกระตาเอาดอกตูมกันนั่นหนึ่งครับเบิ่งลักษณะดอกบาน
ตัวนี้ บุ
อืม้
ย สมบูรณ์แบบอีกแล้ว
เบิ่งทองแล้วก็เฮ็ดหยังน้องหนึ่งบาน
เห็ดเผิ่งขาขนจ้าบัดนี้
เพิ่งเขานะครับ
จ้าเห็ด
เบิ่งไกลๆครับลักษณะดอก
โอ้ยน่าจะมันงามเด
อวบๆนี่เนี่ยอยู่นี่แพ็คคู่เลยนะน้องหนึ่ง
้ จ้าสองดอกจ้ามอง สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับน้องหนึ่งกับอ้ายวินเนาะจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่และก็ผู้เขามารับชมทั่วโลกนะครับเนาะ วันนี้ก็มาพ้อกันในเช้าของวันอาทิตย์ที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับพิกัดบ้านใดมื้อนี้น้องหนึ่ง
วันนี้มาวัดน้องเมฆจ้าพี่น้องตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีของเฮาเนาะจ้า
มื้อนี้ก็อากาศหนาวเย็นนะครับหลังจากฝนตกมาสองมื้อนะครับว่างั้นตกอยู่เบิดมื้อเบิดเว้นนะครับเนาะช่วงพายุ ก็มาลุ้นกันเบิ่งครับหลังจากฝนเซาแล้วอากาศหนาวๆนี่สิมีเฮ็ดหยังแหน่ครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาไปลุ้นกันเบิ่งครับ
ไปจ้า
ครับสภาพกับป่าย่างหน้าคือเก่านะครับเนาะมื้อนี้ ต้นไม้หลายๆ ป่าย่างหน้าป่าตะแบกครับมาพอแล้วบ่น้องนึง
พอแล้วจ้า
อ๋อเฮ็ดเผิงหยัง
เห็ดเผิ่งขาขนเห็ดเผิ่งเขาจ้า
นี่ครับลักษณะขาคนแกงหวานได้ครับนี่
แกงหวานแกงแซ่บจ้า
ดอกนี้ดีบ่
ดีเนี่ย
แก่เนาะ
อุ่มน้ำแน่ <laughs> ฝนห้ามหมู่บ้าน
เห็ดกอกับเห็ดนี่ก็เก็บมาอยู่บ่ได้ทายว่างั้นเนาะ
จ้า
อ่ะมานี่พอเฮ็ดหยังน้องหนึ่ง
โอ้เห็ดเผิ่งหวานนี่วิ่งหลายดอกอยู่จ้า
ไปไปเบิ่งนำน้องหนึ่งครับลักษณะเห็ดเผิงหวานจะเป็นจั่งใด่
นี
นี่แหละครับเห็ดเผิงหวาน
โอ้ยวิน น้อขาเพิ่น
ตัวนี้หวานหวานเลยเด้นี่เนาะน้องหนึ่ง
น้องนึงลองละจ้าตัวหนึ่งเก็บไปหมดแล้วเนาะจ้ะแซ่บจ้ะพี่น้องแน่นดีแฮง
ครับจูมหน่อยเพิ่น
ตัวใดว่าบ่ทันเคยกินก็ลองเบิดล่ะพี่น้อง
จูมหน่อยแต่ดอกใหญ่เนาะ
จ้า
เบิ่งไกลๆครับลักษณะดอก
โอ้ยน่าจะมันงามเด
อวบ้ๆใหญ่ๆเลยครับ
พี่ไอ้วินอยู่ในหลุมพี่ตัวนึง จะมันเนาะ จะมันเพิ่นได้เกิดคัก
ครับลักษณะขาจะมีสีม่วงอมจักหน่อยเนาะ
จ้า
เมืองใต้ท้องให้พี่น้องเมืองน้ำหนึ่งหนึ่ง
ใช่ละ
นี่ครับ รสชาตินี่บ่ต้องห่วงครับ
อุ้ยคนน่ะ
อีกดอกหนึ่งครับ ย่างไปเรื่อยๆครับ มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือพุ่นแล้วนะครับอากาศมื้อนี้ก็สิบห้า สิบหกองศาเลยครับเย็นแห้งครับ แปลกนะครับอากาศเดือนเมษาปีหกห้านี่ครับ จักฝนจักหนาวนะครับเนาะ จักร้อนก็มีครับ ไปลุ้นเบิ่งกันหนึ่งหนึ่งครับต่อครับเบิ่งสภาพอากาศสภาพป่าแล้วมาเฮ็ดผึ้งหวานกันต่อหนึ่งหนึ่ง
จ้า
สีขี้ไข่เฮ็ดผึ้งยูคาเลยครับแต่รสชาติคนละอย่างเลย
จ้า
นี่ครับลักษณะดอกต่างๆเบิ่ง หวานหอมเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
เฮ็ดหยังน้องหนึ่งบ้าน
เห็ดผึ้งขาขนจ้าบัดนี้
ผึ้งเขานะครับ
จ้าเห็ดผึ้งข้าวขาขน
อันนี้ก็รสชาตินี่แซ่บหอมหวานครับนี่ ดอกตูมเพิ่น
ปิดไว้
ขามห้องมาหาน้องหนึ่งเฮ็ดน้องหนึ่งเอิ้น
พี่วินลูกพี่
เฮ็ดหยังนอบานนี่ครับ เริ่มต้นดอกตูมก่อนบ่น้องหนึ่ง
นี่จ้าแม่นไอ้วิน อืม
ไปเบิ่งดอกมาดอกใหญ่ก่อนครับเออนี่แหละครับ
หูย
ผึ้งหวานอีกชนิดหนึ่งของเมืองไทยครับ
ใหญ่มากเลยจ้า
เบิ่งลักษณะดอกใหญ่เพิ่นท้องมันนี่ครับ เห็ดผึ้ง ผึ้งหวาน
ไปเอาดอกงามเพิ่นบาดนี่ อุ้ยตัวนี้น้อยวินเนาะสมบูรณ์แบบคักจ้ะ
ขาเป็นขาดอกเป็นดอก อ่านี่แหละครับ
ยังอีกจ้ะ
อ่าอยู่นี่แพ็คคู่เลยนะน้องหนึ่ง
จ้าสองดอกจ้ามองนี้
หลังที่สีม่วงเนาะ
จ้า หลังสีม่วงท้องท้องสีครีมครีม ท้อง <laughs> หือ
อ่าส่งคือแน่แล้วนะมื้อนี้เนาะ
จ้ายังอีกจ้าพี่น้อง
อยู่ใจใบไม้แห้ง ถูกน้ำแนวนี้ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
บอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องผู้ที่มาเก็บนำครับ เพราะว่าฝนใหม่ฟ้าใหม่ อันตรายจากหลายสิ่งหลายอย่างครับ
อีกดอกหนึงจ้ะพี่น้องเห็ดผึ้งหวานนะจ้ะ
นี่ครับ
นี่จ้าเห็ดผึ้งหวานจ้ะ
ครับลักษณะการเกิด
อีกดอกหนึงจ้ะ
ขายเห็ดเผิ่งข้าวก่ำแต่ท้องบ่เป็นสีม่วงเนาะ
จ้า
นี่นะครับเห็ดเผิ่งหวาน แถวนี้เอิ้นเห็ดเผิ่งหวานนะครับแถว อำเภอบุณฑริกครับ
นี่จ้ามีแต่ดอกตะเปาะตะแปะเนาะ
จูมสวยๆหวานๆเลยครับ อ๋อเห็ดหยังหนึ่งมัน
เห็ดผึ้งอีต่ำจ้า
เผิ่งคุณตันหน่อยเนาะนี่
จ้า
น้องหนึ่งมาเบิ่งเห็ดหยังนี่
เห็ดผึ้งเขาใหญ่เจ้าน่ะในวินเปื่อยแล้ว
มาเบิ่งมึงเลย นี่ครับ
เป็นเสือแล้วพี่น้องเอ้ยเอาบ่ได้ดอก
บีเบิ่งเลย
พูดนะ
นี่ครับเห็ดเผิ่งเขาใหญ่
อืม
ปล่อยเป็นเสือนะครับ เนาะหนึ่งหนึ่งนั่งท่าเฮ็ดหยังเนาะบาน
นั่งทาเฮ็ดผึ้งเขาใหญ่ละจ้าดอกยักษ์ๆเลย
เมืองดอกครับพุ่นนะ สูงเกือบเครื่องกระตาเอาดอกตูมก่อนนะหนึ่งหนึ่ง
จ้า
ครับเบิ่งลักษณะดอกบาน
ตัวนี้ มือสมบูรณ์แบบอีกแล้ว
เบิ่งทองลักษณะทองครับนี่ หลังสีชมพูมันว่าหนึ่งหนึ่งเบิ่งเลย นี่ครับ นี่ประเทศนอกมันเอิ้นเห็ดผงหวานเนาะหนึ่งหนึ่ง
จ้า
พี่น้องทางสวิตเซอร์แลนด์มันแจ้งข่าวมา แต่ว่าอยู่นี่เอิ้นเห็ดผึ้งขาวใหญ่ครับเห็นบ่ครับนี่ดอกใหญ่สมชื่อขาวใหญ่ป่าย่างเนาะ
จ้า ไปไปหากันอีกจ้า
นะครับตอนนี้ก็เวลาสิบโมงห้าสิบห้าแล้วครับ ไปทั่วคักแล้วเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
สิพาไปแกงครับมื้อนี้
นี่แหละจ้าพี่น้องน้องนึงสิแกงเห็ด
แกง
สวยๆนี่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า
นี่ก็หมอไงเลยแต่ดอกเดียวนี่ก็คักแล้วครับ
<laughs>
เดี๋ยวจะพาไปเก็บผักติ๋วกันเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้าพอดีฝนตกเนี่ยเนาะจ้าน้องนึงก็ว่าเห็ดเพิ่นสิยุบเนาะจ้า อีกจักสองสามมื้อพุ่นละจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องไปแกงก่อนนะจ้า
ครับ ไปครับกลับไปเก็บผักติ๋วแล้วก็ไปแกงเห็ดกันครับ
ไปจ้า
ไปเบิ่งว่าสิเป็นรสชาติจังไดเห็ดที่เก็บมื้อนี้นะครับ
จ้าว่าสีม่วงๆนี่สิเป็นสีแนวใดเนาะจ้าแกงออกมาแล้ว
ครับไปไปเบิ่งนำกันครับ อ่ะแวะเก็บผักติ๋วข้างทางกันเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
น้องหนึ่งยอดงามๆครับลักษณะผักติ๋วก็ใส่ผักติ๋วเขียวเนาะ
จ้า
แต่ผักติ๋วแดงนี่สิขมบ่น้องหนึ่ง
แม่น
นี่นะครับลายอยู่ทั้ง อากาศก็ครึ้มมาอีกแล้วเนาะน้องหนึ่ง
จ้าเป็นหน้าหนาวกันอีกละ เย็นเย็นอีกแล้ว
อ่าข่าวๆกันครับไปบ้านขับไปแกง
ไปจ้า
ในบ้านกันครับ
อ้าวมาหอดบาทแล้วเนาะจ้า สิพาพี่น้องล้างเห็ดได้อจ้ะบัดนี้ ล้างเห็ดใหญ่ก่อน
มาหาดเขามาแต่งมาแต่งออกอีกแนวนี้แล้วนะครับคือทุกเทื่อ
โอ้ปวก
เพราะว่าเก็บในป่าเราก็
เอาขี้ดินขี้หยังออกเนาะจ้ะ
เอา เอามาในบ้านเราก็มาแต่งออกแนวนี้ครับ ให้ไหลเฮาอยู่นำเห็ดผึ้งหวานอยู่ว่ามื้อนี้
นี่ใหญ่ๆเลย
ล้างสองน้ำเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
เพราะว่าฝนตกแต่ว่าเห็ดเผิ้งนี่สิบ่ค่อยมีดินดอกครับ บ่คือเห็ดแดงเห็ดดินเนาะ
แม่น
อ่าให้เบิ่งคร่าวๆนะครับเนาะ
จ้าถ้าไปเบิ่งตอนล้างแล้วเนาะจ้าเนาะ
ครับแต่งแล้ว ยังเหลืออีกอยู่น้องหนึ่ง
ยังอยู่จ้ะ
นี่นะครับ น้ำแรกครับ เดี๋ยวจึงไปเบิ่งล้างแล้วบาดนี้ก็สิ พาเบิ่งวิธีแกงนำเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
อ่านี่น้ำที่สองครับบาด สังเกตเบิ่งมาน้ำที่สองก็สิสะอาดแล้วเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
เหลื่อมยุ่งๆเลยครับ ดอกนี้แหละครับสิซิมให้เบิ่งเป็นจั่งใดมื้อนี้
เห็ดหยัก
นี่นะครับ บัดนี้ก็สิผ่าแม่นบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เอามาพักไว้ให้ ให้สะเด็ดน้ำบ่
จ้า
ต่อไปก็ไปเบิ่งขั้นตอนการผ่า แยกชิ้นส่วนในการแกงนะน้องหนึ่ง
จ้า
จากนั้นก็เฮ็ดหยังน้องหนึ่งบัด
พาจ้ะพี่น้อง เป็นดอกใหญ่เนาะจ้ะ นึงก็เลยต้องผ่า
เห็ดผึ้งหวานครับนี่แหละ
ผ่าเห็ดผึ้งหวานก่อนจ้า เบิ่งน้องสิผ่าเห็ดดอกเห็ดผึ้งเขาให้เบิ่งเนาะจ้ะ
ผึ้งขาวใหญ่
พู้นนะ ดอกเดียวรู้เรื่อง
ผ่าออกให้พอดีคำเนาะ
จ้า ใหญ่แฮง
ดอกนี้กินผู้เดียวคนกินโผๆเนี่ยอิ่มเลยนี่ครับ อิ่มพอดี
ตัวนี้เห็ดผึ้งหวานจ้า
นี่แหละครับข้างในผ่าออกแล้วจะเป็นลักษณะแนวนี้นะครับ
ตันดีแฮงเลยจ้ะพี่น้องแกงก็แซ่บเนาะจ้ะ
ครับ นี่ดอกตูมเพิ่นนะครับ ทางในสิเป็นเส้นใย แต่ว่าต้องเน้นให้สุกเนาะน้องหนึ่ง
แม่จะแกงเห็ดต้องแกงให้นานๆ
นะครับเนาะ
อ่านี่เนาะจ้ะเห็ดเฮาเก็บมาได้หม้อบางใหญ่เลยเด้อจ้ะพี่น้อง
เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังนี่
ตัวนี้เห็ดกอ ตัวนี้เห็ดผึ่งเขาขาขน ตัวนี้เห็ดผึ่งเขาใหญ่จ้า
หรือว่าเฮ็ด
ตัวนี้ก็ผึ่งหวานเนาะจ้ะเนาะจุ่มเพิ่นจ้า
จุ่มใส่เบิดเลยครับนี่แหละครับไปเบิ่งมัน
จ้า
โอ้ยได้เกือบเต็มหม้อใหญ่นะครับเนาะ
<laughs>
ใส่น้ำเข้าไปนี่กินอยู่ประมาณ ห้าหกคนนี่สบายสบายเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ะมาเบิ่งเครื่องปรุงครับบัดอย่างแน่น้องหนึ่ง
สิมีบักพริกเนาะจ้าผักติ้วจ้าตัวนี้คุณตู <laughs> ตัวนี้น้ำปลาร้าของเฮาจ้ะขาดบ่ได้เลยเนาะจ้ะของพื้นบ้านเฮาจ้ะมีเกลือแล้วก็ผงนัวจ้าน้องหนึ่งบ่ใส่น้ำปลาเนาะจ้ะ
สำหรับท่านใดที่กินเจนะครับก็ก็ใส่เกลือแทนเอาเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
หรือใส่ ใส่สูตรเจเอาก็ได้ครับ
จ้า
เริ่มต้น
ตำพริกจ้า
พริกนี่เผ็ดแห้งนะครับพริกกะเหรี่ยงนี่ครับ
พริกกัดน้ำสวนเฮาเลยจ้ะพี่น้อง
อ่า
อ่าตำพริกแล้วเนาะจ้า ใส่หม้อเห็ดเฮาเลยจ้า น้องนึงตามด้วย นี่จ้าของหมักเนาะจ้า
สูตรน้องหนึ่ง ตามด้วย
ผงนัวเลยจ้า ตามด้วยเกลือจ้า
ครับพอประมาณนะครับ ก็ชิมก่อนถ้า
แล้วก็ นี่จ้าที่ขาดบ่ได้เลยเนาะจ้า
น้ำปลาร้านะครับนะ นี่สูตรสูตรอีสานเนาะน้องหนึ่ง
จ้าแล้วก็เติมน้ำจ้า
ใบแมงลักก็ใบอันย่านางนี่สิบ่ใส่เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้า
ไอ้น้ำย่านางนะครับ
แล้วก็ผักติ้วเฮาเนาะจ้าใส่ไปนำกันเลยเพราะว่าจั่งสิได้ออกรสสมเนาะจ้า แล้วก็ค้างไฟเลยจ้า
เอาครับหลังจากนั้นก็
มื้อนี้แกงเตาถ่านจ้า
ใส่เตาถ่านนะครับให้มันเพื่อความสุกและก็ความหอมนะครับ ถ้าท่านใดที่ ใส่แก๊สก็ได้นะครับ อ่ะถ้าไปเบิ่งกันครับบาน
จ้า
ใส่ใบแมงลักหนึ่งหนึ่งบาน นี่ครับเบิ่งสีดอกเห็ด
สุกแท้แน่นอนเลยจ้ะพี่น้องโดนแห้ง
ฟดออกเลย อ่ะ
น้องจะซีมมึงกันนะ อืมแซ่บแห้งไอ้วิน
หวานบ่
หวานหวาน นัวพอดีเลยมากบาทนี่
นี่นะครับเบิ่งสีสันครับ เอาตักหนึ่งหนึ่งบาทนี้
จ้าเห็ดผึ้งหวานแกงเดี๋ยวสิเป็นสีแนวนี้จ้าตอนเก็บเป็นดอกสีม่วงเนาะจ้ะพี่น้อง
นี่ครับตอนเห็ดผึ้งเขาใหญ่ ที่พานะครับ
จ้า
ครับนี่ครับหลังจากตักแล้วก็ ส่วนที่เหลือนี่ก็สิแบ่งให้ พี่น้องนำเนาะครับทางบ้านนำครับ นี่สำหรับสองคนกินเบิดบ่เนาะนี่ครับ
เอาปนี้จ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องมากินน้ำน้องนึงกับแอนวินจ้า
อ่ะครับลงมือกันบัด เดี๋ยวจะชิมเห็ดผึ้งเขาใหญ่ก่อนนะครับเนาะ
มันสิชิมเห็ดผึ้งเขาขาขน
นี่ครับพี่น้องตอน หอนได้หน่อยหนึ่ง
ดอกสวยๆเลยผึ้งเขาขาขนนะจ้ะ
อืม หนุ่มละมุนแซ่บนะครับ ผึ้งเขาใหญ่ครับ ต่อมาเห็ดแดงกอนะครับนี่แกงเราจะเป็นสีแนวนี้ครับ อืม กรอบหอมหวานครับ ตามด้วยดอกตูมของเห็ด ผึ้งหวานเนาะ
จ้า
นี่ครับ ไว้ทางกันครับดอกใหญ่แฮง ขออนุญาตใส่มือครับ อืม กรุบกรุบ หอมครับ ผึ้งหวานนี่หอม หวาน
สมชื่อบ่ไอ้วิน
ผมอยู่ แต่ว่าจะมีปลายปลายสัมผัสนี่ขมหน่อยหนึ่งเป็นแบบ ขมหวานแหละครับคล้ายๆผักสมอนะครับพี่น้องปลายสัมผัส ขมน้อยหนึ่งแล้วก็สิหวานนะครับสำหรับเห็ดผึ้งหวานนี่ครับ เอาอีกจักดอกนะครับเนาะ อืม
ยำกึดๆดีแห้งพี่น้อง
อืม หวานต้นสัมผัส ขมไปลอยส่งถ่ายครับ บอกบ่ถือครับต้องลองหาเองแซ่บครับต้องลองหาให้กินเบิ่งเห็ดเผิ้งข้าวใหญ่ เพื่อตัวนี้สุดยอดเลยครับนี่
ฮ้อนพี่น้อง
บ่นุ่มละมุน
เขาคาฝน
นี่เห็ดเผิ้งเขาขาขนครับ แกงแล้วก็สิสีบ่ค่อยเปลี่ยนนะครับ อืม ตัวนี้สิกรอบเลยดังกรอบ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 ในนุ่มนอก คล้ายๆเห็ดบดดินครับนี่เห็ดเผิ้งข้าวใหญ่โอ้เห็ดเผิ้งข้าวขาขน แล้วเห็ดหยังเนี่ยบัดเห็ดเผิ้งอีตันบัดครับ
แม่น
นี่เห็ดเผิ้งอีตันครับ อืม เผิ้งอีตันนี่กรอบครับ สรุปแล้วแซ่บเบิดซุเห็ดนะครับนี่ ว่าเป็นเห็ดป่าจากธรรมชาติครับ
แม่นจ้ะ
ตามฤดูโดดครับ อืม ผสมกันบาน เผิ้งข้าวใหญ่ครับ กับเผิ้งเอียงหนึ่ง
ตัวนี้เพิ่งหวานไอ้วิน
เผิ้งหวานนะครับ อืม บอกรสชาติก็บอกบ่ถูกครับแต่ว่าแซ่บ พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องต้องลอง มาหาลองแกงเบิ่งเนาะ
แม่น ตอนนี้ก็ออกบ่ทันหลายปานใดเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าฝนเพิ่นตกห่ำจ้ะ เฮ็ดก็ยุบก่อนเนาะจ้ะอีกจัก สามสี่ มื้อน้องนึงคิดว่าสิโคบอยู่เนาะจ้ะเนาะ
ฝนมาอากาศก็เย็นครับหลังจากฝนมาสดแกงเห็ดร้อนๆเนี่ยโอ้สุดยอด อืม เรื่องกินบ่ทันบ่าววินวินได้ไหม มื้อนี้ก็ตักอีกเรื่องนึง
จ้ะ
อืม นะครับพี่น้องแกงให้กินให้เบิ่งนะครับว่ามีบางท่านเพิ่นว่าจะกินได้บ่ได้เห็ดที่บ่าววินกับน้องหนึ่งเก็บนะครับ นี่ก็การันตีครับเพราะว่า ออกตัวไว้ก่อนนะครับเพราะว่าประสบการณ์เก็บเห็ดมานี่สิบกว่าปีแล้วกับน้องหนึ่งครับ ก็ถามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นนำแหน่อยู่นำบ้าน เพิ่นเชี่ยวชาญเพราะว่าเกิดอยู่กับป่าใหญ่อยู่กับป่านะครับ อยู่กับดงเห็ดเลยก็ ก็พอฮู้แล้วหนึ่ง
จ้า
เพราะว่าเห็ดในถิ่นนี่หลากหลายครับในเขต ตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเอาละครับมื้อนี้สำหรับคลิป วันอาทิตย์ที่สาม เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับก็สิ อำลาพาจากกันไป ด้วยบรรยากาศการกินข้าวนี่แล้วนะครับเนาะมื้อนี้กับแกงเห็ดครับ กับข้าวเหนียวเฮาก็ปลูกเองนี่แล้วนะครับเนาะก็หวังว่าจะถูกใจพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะทุกท่านครับ สำหรับคลิปมื้อนี้เต็มเต็มสูตรเลยครับเก็บจากป่าแล้วก็มาแกง มากินเนาะน้องหนึ่ง ครบสูตรอาหารป่านะครับมื้อนี้เอาละครับสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ครับเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำด้วยครับเพื่อบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆสิได้รู้ว่าเฮ็ดหยังออกแหน่ บ่าววินวินกับน้องหนึ่งก็สิพยายามไปเสาะหามาให้นะครับเพราะว่าขึ้นเขาลงห้วย ฟังห้วยฟังห้อง ป่าแบบใดก็สิได้รู้นำนะครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ก่อนจากกันขอให้ทุกท่านประสบแต่โชคดีโชคหมานนะครับ มีความสุขทั้งกายและจิตใจอย่ามีโรคภัยมากำกายครับ ร่ำรวยสุขสุขคนโชคดีโชคหมานครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องจ้า
พบกันคลิปใหม่มือใหม่ครับ นะ
เอาเลยไอ้วินนี่ตอนสุดท้ายน้องจงไว้ให้
นี่ ตักอีกเด้อ สุดท้ายนี่เมียงามเพิ่นนะ
<laughs>
ใส่ผักติ๋วพอมือ อืม
สุดยอด
ผักติ๋วนี่หยาบกว่า